ก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
สวัสดีคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม นะคะ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พฤศจิกายนถูกไหม
ถูกครับ
ถ้าเรานับเดือนแล้วก็ดูจากวันที่แป๊บๆ เราจะมันจะหมดปีแล้วนะคะอีกเดือนกว่าๆกับอีกไม่ถึงสองอาทิตย์เอง
ถูกต้อง อือฮึ
เป็นยังไงบ้างสำหรับคุณผู้ฟัง ถ้าเราจะถามกันว่าทั้งปีเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวดีกว่า แต่ถ้าเราจะถามว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่ ไปดูคอนเสิร์ตมาไม่ว่าจะเป็น อี เอฟ เอ็ม Chill on the Beach ก็คงได้รับความประทับใจกันไปสุดๆเหมือนกัน ในขณะที่ใครที่กำบัตรเจ็ดเซียนเอาไว้ก็คงได้รับความประทับใจอีกแบบหนึ่งถูกไหม
ถูกครับ
นะคะ ก็นั่นก็คือใครที่ชอบมหรสพถูกไหมคุณกวางคุณผู้ฟัง
ถูกต้อง ๆ
อันนั้นก็เลือกไปแนวมหรสพไป แต่ถ้าเกิดคุณชอบแบบว่าอีกทางหนึ่ง ชอบอยู่บ้าน
อือฮึ
ชอบอ่านหนังสือ
ครับ
หรืออุทิศตนให้ซีรีส์
อืม
เพื่อเอ่อ นางเอกและพระเอกคู่นี้ หรือเส้นเรื่องแบบนี้ คุณเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเราไม่รู้เลยว่าคุณอุทิศตนให้อะไรเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณกวงอุทิศตนให้กับอะไรคะ
อืม นอนครับ ดูบอล
เป็นเนื้อเดียวกับเตียงเหรอคะเราอะ
<chuckles> บอลโลกสิครับ <chuckles>
อ่ะ อ๋อคุณเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานคืองานเปิดด้วยนะคะพิธีเปิดวันแรกก็จะเวลาตรงกับบ้านเราประมาณสองทุ่มครึ่งจากกาตาร์ถูกไหมคะ
อะฮะ ใช่สามทุ่มครึ่ง ครับ
ใช่ไหมประมาณนี้ปะ
อือฮึ สามทุ่มครึ่งใช่ครับครับ
สามทุ่มครึ่งใช่ไหมก็จะมีการถ่ายทอด
อือฮึ
คุณดูทางช่องอะไรอ่ะ
อ่า ดูทาง True for You ครับ
คุณเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
อา True for You เป็นดิจิทัล
อ๋ออ๋อดิจิตอลอยู่แล้วอ๋อมันอ๋อแต่ถ้าเกิดจะพิเศษต้องอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องเป็น ใช่ ต้องเป็นแบบ แบบกล่องของทรูที่จ่ายตังค์ อืม
อ๋อซึ่งอันนั้นถ้าเป็น True for You ที่อยู่ในดิจิตอลก็ทุกคนจะได้ดูหมดเมื่อวานงานเปิดนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวอีนี่ไม่รู้
อือฮึ
เลยต้องกดดูตามโซเชียล
<chuckles>
แต่เขาก็มีวิธีคิดในแบบของเขาซึ่ง แน่นอนก็จะมีบางคนที่ชื่นชอบและบางคนที่อาจจะสงสัยใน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 พิธีงานมันมันมันมีอยู่แล้วมันมีคนทั้ง ไม่ว่าจะอะไรแค่ไหนอะ ทำอะไรออกมามันจะมีสองฝั่งเสมอปะ
ใช่ครับ
สองสามฝั่งอะ
ใช่
ชอบไม่ชอบเข้าใจ
อาถูกต้อง อืม
มันมันมันก็จะมีหลากหลายแบบแต่เราก็อาจจะต้องไปดูว่าแกนของมันคืออะไรนะคะหลายคนก็รอดูจองกุก
อืม ใช่ จองกุก
นะเขาก็แต่มันมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งไปเลยอะ
ใช่
เนาะ
เพราะเขามาคนเดียวอะนะ อืมแล้วพอร้องเพลง
อืม
อย่างเงี้ยเนาะเออ
อืม
ขึ้นโชว์ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ดู
แล้วแล้วเขาก็ร้องร่วมไปกับ
ใช่ กับนักร้องของกาตาร์อีกหนึ่งคนหนึ่งอืม
อีก นักร้องของกาตาร์ มันก็ให้อีก feel อารมณ์หนึ่ง <coughs> อันนั้นก็เป็นในภาพของในแง่ของงานเปิดนะนะคะส่วน
ใช่ครับ
ฟุตบอลเราจะเริ่มอะไร
เมื่อคืนเตะแล้วคู่หนึ่งก็เปิดสนามไป
เตะเด็กคู่แรก
ห้าทุ่ม อืม
โอ้โหทางเราก็หลับไปก่อน
ใช่ครับ
ไม่หลับอะแต่ว่าอุทิศตัวให้กับหยางหยางไปเมื่อคืน
อืม
<laughs> นะคะก็เรียกได้ว่าใครที่คอยดูบอลก็คงจะรอดูกันต่อไปซึ่งกว่าจะได้มาซึ่งบอลโลกหกสิบสี่แมตช์สำหรับประเทศไทยทุกวันนี้ยังคุยไม่ลงตัวเลย
ยังไม่จบนะ ยังไม่จบครับ
ทุกวันนี้ยังไม่ลงตัวอยู่เลยนะคะก็
ใช่
คงจะต้องดูกันนะว่า อ้าว มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
อา ตกลงแล้วแบ่งอย่างงี้มันถูกต้องหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
อืม
ก็ถามก็พูดเราเคยพูดกันตั้งแต่ต้นแล้วว่า
ใช่
แหมคนเราจะขี่ม้าขาวกันมาเนี่ย
อืม
แน่นอนคุณผู้ฟังถ้ามันไม่ใช่ ซี เอส อาร์
อืม
ต้องถามว่าได้อะไร
ใช่ เขาต้องได้อะไรอืม
มันมันต้องได้อะไรอยู่แล้วนะคะในการแต่คนเรา ซี เอส อาร์ ได้นะคะ
ใช่
แต่ ซี เอส อาร์ มันก็คือโปรโมทของหน่วยงานอยู่ดี
ใช่ๆ ถูกต้องครับ
มันก็คือก้อนเงินที่ทำหน่วยงานเพียงแต่ว่าจะเลือกโปรโมทตัวเองในฐานะทำเพื่อโลกใบนี้
อืม อืม
หรือแบบไม่ฉันจะ ซี เอส อาร์ เพื่อชัดเจนเลยว่าการค้า
อืม
แต่ ซี เอส อาร์ บางคนก็คืออย่างน้อยรู้สึกว่าตัวเองได้ตอบโจทย์คืนสังคมบ้างมันก็ก็มีหลายแบบแต่ก็ทั้งหมดทั้งสิ้นความถูกต้องเป็นสิ่งที่น่าสนใจ <coughs> นะคะเราไม่รู้หรอกว่าเงื่อนไขอะไรคืออะไรเราเป็นคนนอกจริงนะ
อือฮึ
แต่ประชาชนควรจะได้สิ่งที่ดีที่สุดส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกก็ลองไปค่อยๆดูว่าไอ้ must have เนี่ยมัน
ใช่ๆ อืม
มันมันขนาดไหนเพราะสุดท้ายมันไม่ได้ออกมาแล้วทำไมเราต้องเสียเงิน
ใช่ครับ อืม
คนที่ไม่เห็นด้วยทำไมต้องเสียเงินของอย่างนี้มันต้องเป็นร่วมกันทั้งประเทศถูกไหม
ใช่ อือฮึ ใช่ครับ
อันนั้นก็คือสำหรับใครที่รอดูโชว์เมื่อวานรองานเปิดเมื่อวานก็รอไป
ครับ
ส่วนเมื่อวานวันสองวันเนี้ยอ้อมที่บอกไงอุทิศตัว
อือฮึ
ให้กับหยางหยาง
อืม
เจ้าหลูซื่อ
อืม
<laughs> เป็นไงล่ะพี่กวง
ซี ดูซีรีส์จีนเหรอครับ
ใช่
อืม
คือคือคือเคยจะดูแล้วก็หยุดไป
อือฮึ
แล้วก็เรื่องอื่นนะและอันเนี้ยก็ตัดสินใจกระโดดเข้าสู่ยุทธภพกันไปเลย
อือ
คุณผู้ฟังโตมาคุณโตมากับกำลังภายในถูกไหม
อา แน่นอน ผมดูอืม
รุ่นเราอะ ถ้ารุ่นกวงรุ่นอ้อมเนี่ยโตมากับกำลังภายใน
อืม ใช่
แต่ต้องถามคุณผู้ฟังคนอื่นๆว่า
อืม
คุณโตมากับกำลังภายในหรือเปล่าเพราะบางคนโตมากับเกาหลี
อืม อา ใช่ ถ้าเด็กสมัยนี้โตมากับเกาหลี
อ่า
อืม
นะบางทีบางยุคก็เป็นยุคที่แบบแวดล้อมด้วยโตมาแล้วเป็นเกาหลีเลยพอโตมาแล้วเขาก็ฟูลเฮาส์
อืม ใช่
หรืออะไรแบบนี้คุณโตมาในยุคไหนและสิ่งที่เราเสียดายคือเวลาเราดูอะตอนเด็กๆคุณผู้ฟังจำได้ไหมถ้าเราดูพวกท่องยุทธภพอะไรไปด้วยกันให้ต่อสู้อะ
อืม ครับ
เราจะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ไหม
มันมีเสน่ห์ของมันอยู่
ชุดแล้วก็การต่อสู้เหาะเหินอะไรไม่รู้ซึ่งเราจะไม่แคร์หรอกว่าเขาจะใส่สลิงอิงนิยายกับใครสตันน่ะ
ใช่ อาใช่ เอ่อ พวกบทพูดอะไรต่าง ๆ ก็จะมี ส เอกลักษณ์เป็นของตัวเขา
แล้วคืออาวุธของเขาจะถือไม้เท้าเดินจะมีดาบทรงที่มันแบบไม่ปกติที่เราจะเห็นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราโตมาอย่างนั้นแล้วเราก็จะเข้าใจว่าเราต้องมีคัมภีร์
อืม อาใช่ อืม
เราต้องไปเอาคัมภีร์ที่นี่
ใช่ เราอาจจะต้องตกเขาก่อน เพื่อได้เคล็ดวิชาที่อยู่ที่ใต้เขา
ใต้เขา
<laughs>
หรือเราจะเดินบนน้ำได้
อาอะไรอย่างงี้
หรือว่าเราจะขึ้นไปเอาแบบยาอายุวัฒนะ
ใช่
เราจะต้องทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ใครจะรู้ว่าดอกไม้ดอกนี้ที่อยู่บนยอดนี้
เออกินแล้วจะทำให้
จะ โอ้โห
ทะลวงจุดทั้ง เก้า อะไรของเรา
ใช่ไหม
อืม
คือคือคือเราโตมาแบบนั้นแต่แต่ในในสิ่งที่มันอยู่ในนั้นอ่ะมันก็จะสอนอะไรหลายอย่างนะ
ใช่ครับ
มันจะมีในแง่ของการที่แบบเอ่อต่อสู้เพื่อความถูกต้อง
ใช่ ธรรมะย่อมชนะอธรรมอืม
ผดุง อ่าผดุงความยุติธรรม
ถูกต้อง
แล้วก็ทำให้เห็นว่า คนไม่ดีที่มีฝีมือ
อืม
มันก็เลวอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วช่วงนึงอ่ะมันหายไปเอาจริงนะจากคนที่โตมากับไอ้ยุทธจักรทั้งหลายเนี่ยมันจะรู้สึกหายไปเลยว่ะ
อืม
หายไปไหนอ่ะ
ใช่
ไม่มีอะไรให้ดูเลยใช่ป่ะแล้วพอมันกลับมาในรูปแบบที่แบบเฮ้ยอันนี้ก็ต้องชื่นชม
ใช่
คือเขาทำหน้าตาเสื้อผ้า
อา Special Effect อะไรเขาแบบโอ้โฮ
เหมาะกับยุคสมัยมากอ่ะ
หวือหวามาก
ใช่ป่ะแต่ว่าสร้างไม่แคร์คนดูอ่ะ
อือฮึ
สี่สิบตอน
ยาวมากจริง
โอ้ตาตาจะหลุดคือแต่มันแบบคือผมมันก็จะมีความแบบมีทรงปัจจุบันไปเสริมเสริมนิดๆอะไรเงี้ย
อาใช่ อือ ๆ
แล้วหน้าก็จะแบบพอหล่อนิ่งนะเกิน
อืม
สวยก็สวยแบบน่ารักอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีเรื่องของอ่ะใช้กำลังภายในอยู่
อืม
แล้วก็มีเรื่องศึกสงครามอ่ะเนี่ยมีคุณผู้ฟังบอกว่ากระบี่ไร้เทียมทานเลย
อา ใช่
ก็บางคนบอกว่าใส่สลิงกี่เส้นดีกว่าอ่ะก็แน่นอนถ้าเขาเหาะจริงได้น่าจะไปอยู่เปียงยาง
อืม <chuckles>
นะคะทางทางนั้นถ้าเหาะจริงได้น่าจะเล่นกายกรรมกันมากกว่าหรือไปเป็นตัวแทนแข่งโอลิมปิกนะแต่มันสนุกใช่ไหมคุณผู้ฟังโตมากับเรื่องอะไรกันนะนะแล้วก็พอยุคนึงที่มันบอกว่ามันหายไปพอเป็นยุคเนี้ยพอมันกลับมาหน้าตาก็จะแบบยุคนี้ป่ะ
ใช่ครับ
หน้าตาก็จะมีความเป็นทันสมัยขึ้นมาแต่เส้นเรื่องอ่ะก็จะเปลี่ยนนิดๆแต่บนพื้นฐานของการที่ยังตกต่อสู้
ใช่ ใช่ถูก ถูกต้องๆใช่
แล้วก็จะมีธรรมะชนะอธรรม แต่มันมีการขับเคี่ยวที่มากขึ้นป่ะ
ใช่
หรือป่ะ
ก็จะเพิ่มอะไรแปลก ๆ ใหม่ ๆ เช่น มีการย้อนอดีตขึ้นได้ ขึ้นมา
หรืออะไรอย่างนี้ป่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
และและและแต่สิ่งหนึ่งที่ที่เห็นคล้ายๆกันตัวละครที่มันจะวนๆอยู่นะแต่ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ
ใช่ครับ อือๆมีขนบอยู่
จะมีพวกท่านอ๋อง
ใช่
ใช่ไหมจะมีท่านอ๋องแต่เมืองอาจจะเป็นเมืองสมมุติ
ใช่ ถูกต้อง
มีท่านอ๋องมีลูกชิง
อืม มีประประมุขพรรคมารอา
อ่า มีมีชิงบัลลังก์
อืม
แล้วก็มีภรรยาหลายคน
ใช่
แล้วพอภรรยาหลายคนมันก็เกิดการแย่งชิงกัน
อืม
เออดูแล้วสนุกจังอะมีคุณฟังบอกว่าเซียวเหล่งนึ่งเข้ามาในหัว
ใช่ มังกรหยก
บอกโตมากับทีวีบีเพื่อรักหักเหลี่ยมโหด
ใช่ พอยุคหนึ่งก็จะกลายเป็นแบบนี้ อืม
เป็นแบบซีรีส์แบบเหมือนเกาหลีตอนเนี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็แต่สิ่งหนึ่งที่อ้อมเห็นนะคืออ้อมเสียน้ำตาไปด้วยนะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือมันมีบทพูดการแสดงออกที่ทำให้เห็นถึงความรักความไว้ใจอะนึกออกปะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่พอมันมีอยู่ฉากหนึ่งคุณผู้ฟังคนที่มีอำนาจอะเป็นระดับท่านอ๋องอะก็คือของเมืองใหญ่เลยนะ
ครับ อืม อืม
เสลอ <laughs> คือเวลาเป็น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 คนที่ครองปกครองคนเยอะๆอะ
อืม
แล้วหลงในแบบเขาเรียกอะไรหูแบบหูไม่ค่อยดีหรือยังไงอะ
อืม
คือเชื่อแต่ภรรยาห่วยๆอะ
อืม
อันนั้นอะแล้วก็ไม่ไม่นึกถึงราษฎรก่อนอะแต่ไปนึกถึงอำนาจตัวเองแล้วกักลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยเสลออะไรเวลาเราดูใจมันก็สะบดได้เนาะ
ครับ
เสลอจังเลยอะคนนี้เสลอจังเลยอะ
อือ ๆ ๆ ๆ
อะไรอะอะไรอะทำไมไม่นึกถึงประชาชนอะทำไมเธอเสลออย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วพอถึงจุดหนึ่งวันวันเนี้ยไฟดับใช่ไหมแล้วพอไฟมาสิ่งที่เห็นก็คือเฮ้ยมันมันสอนให้เราเห็นอันหนึ่งนะคุณผู้ฟัง อำนาจคือสิ่งที่คนต้องการป่ะพี่ควง
อา ธรรมดา
อำนาจคือสิ่งที่คนต้องการนะ
ครับ
และอำนาจอะถ้ามันอยู่ในมือคนดี
อือฮึ
มันจะช่วยและมันจะดูแลคนได้มาก
ถูกต้อง
แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันอยู่ในมือคนไม่ดีอะ
อือฮึ
มันก็จะทำลายล้างคนได้มากเหมือนกันโดยถูกป่ะเพราะฉะนั้นอำนาจมันตกอยู่ในมือใครนั้นสำคัญ
ครับ
แต่ถ้ามันอยู่ในมือคนดีแต่คนดีนั้นไม่มั่นคง
อืม อือฮึ
เชื่อไหมว่าอำนาจมันเปลี่ยนคนดีเป็นคนชั่ว
อืม ถูก
ถูกป่ะ
ถูก
เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เรามองอะไรกับใครเหมือนกันอะอย่าเพิ่งมั่นใจว่า เขาเขาเป็นคนดี คนดีก็เปลี่ยนได้ ในขณะเดียวกันคนไม่ดีก็เปลี่ยนได้อ้อมว่าเราโตมาตรงกันนะคะ คุณผู้ฟังเอ่อ คุณผู้ฟังบางคนส่งมาว่าถ้าพี่จะอินขนาดนี้หนูอยากเข้ายุทธภพเลยค่ะ ไปเข้าเลยคุณผู้ฟังเข้าแล้วมันจะออกยากนิดหน่อย
อืม
วิญญาณอึ้งยงกลับมาเลยทีเดียว
อืม
นะบางคนบอกฟ่งหวิน
อือฮึ
มังกรหยก นางเอกไม่สบาย พระเอกต้องถ่ายทอดลมปราณจริง
ต้องถูกต้อง
อันนี้ของแท้จริง ๆ ค่ะคุณผู้ฟังเซียวเหล่งนึ่งอะไรเงี้ยอ้าว
อืม
เข้าใจพระเอกต้องถ่ายทอดลมปราณได้ หรือถ้าเรากินยาพิษ
อา อืม
สกัดจุด
ต้อง แล้วปาก ต้องเลือดออกจากปาก คือ
นิดนึง
ต่อให้คุณโดนแทงเลือดก็จะออกจากปากคุณ
แทงตรงไหน เลือดจากจากปากก่อน
<laughs> เลือดก็จะออกจากปาก ใช่
ออกจากแผลยังไม่เร็วเท่าออกจากปากที่ย้อยออกมาเลย
ใช่ๆ ถูก
ถูกป่ะแล้วพอสกัดจุดเสร็จทุกอย่างก็จะดูดีขึ้น
ถูก
แต่พอยังมันสกัดไม่ได้หน้าจะซีด
ใช่ ๆ
แล้วปากจะขาว แล้วเราก็จะมีชุดความเข้าใจนี้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นหน้าละซีด
อืม
ปากจะขาวเวลาเราป่วย
ใช่ครับ
เนี่ย ไม่อินหรอก